โปะค่างวดรถดีไหมคุ้มหรือเปล่านะคะ เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าอัตราดอกเบี้ยของรถยนต์เนี่ยมันเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นะคะ คงที่คือมันคงที่ตลอดอายุการผ่อนรถของเราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเราจะจ่ายค่างวดไปล่วงหน้าเนี่ยเราก็จะไม่ได้ส่วนลดอะไรเลยนะคะ เพียงแค่มันจะไปตัดค่างวดไว้ล่วงหน้าเท่านั้นเอง เช่น เราจ่ายค่างวดเดือนละ ห้าพัน ทุกเดือนนะคะ เดือนนี้โบนัสออกนะคะ เราจ่ายไปเลย สองหมื่น บาท เขาก็จะไปตัดค่างวดล่วงหน้าไว้ สาม เดือนนะคะ ก็คือส่วนที่เกิน ห้าพัน หมื่นห้าพัน เนี่ยคือแค่นั้นเลยนะคะ มันจะไม่ได้เหมือนสินเชื่อบ้านเนาะที่เราจ่ายส่วนเกินค่างวดไปเนี่ยมันจะไปตัดเงินต้นให้เรา แล้วถ้าปิดบัญชีเลยล่ะ อันนี้มีส่วนลดให้นะคะไฟแนนซ์จะให้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราดอกเบี้ยคงเหลือณวันที่เราไปปิดบัญชีค่ะ แต่สำหรับคนที่ผ่อนไปเยอะแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อัตราดอกเบี้ยคงเหลือมันจะเหลือน้อยแล้วนะคะ บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องนำเงินหลักแสนไปปิดบัญชี แต่ได้ส่วนลดแค่หลักพันเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะคะ